มิโก้มาทำอะไรครับ
ไปเล่นเวบียักษ์กันนะครับ
อันนี้เราสั่งกันมาจาก Lazada นะครับ สองร้อยเม็ด เก้าสิบเก้า บาท อ่ะ เด็กๆเอาใส่ในถังที่เราเตรียมไว้สิ
หนึ่ง สอง
นับสิ เอาใส่หมดเลยเหรอ
สี่ เอาไปกี่อันก็ได้
อ่ะ แบ่งใส่ใส่ไปในนี้เราจะแช่ไว้
มันจะหมด
แล้วเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลง
ทุกคือเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูครั้งแรกกี่ชั่วโมงก่อนครับ สามชั่วโมงก่อนไหม
ลองดูแม่ ลองดูครับท่านผู้ชม มาแล้วบออีกตั้งเยอะเลยกว่าจะหมด
ใส่ไปเลยก็ได้ลูก ใส่ไปเลยก็ได้ แช่ไปทีเดียวเลย
อ้าวแม่เดี๋ยวไม่ได้เรียน
อ่ะใส่เร็ว ใส่ทั้งสองอันเลย
เด็กก็ได้
เทเลยเหรอลูก แบ่งให้พี่โก้มั่ง แบ่งให้พี่โก้มั่งครับ
เทเทเราต้องเท
อ่ะ
ไม่ต้องเทในการเท
ใส่ของพี่โก้มั่ง
เอ๊ะ
แบ่งกันค่ะอ่ะต่างคนต่างหยิบ
เราไม่ได้เทเราหยิบเอาเลย
โอเค ต่างคนต่างหยิบแบ่งปันกัน
นี่ก็หยิบไม่ได้เอาหยิบได้แล้ว ยังไม่ใส่ต่อ เอาเป็นสีสีสวยๆเลยอะ
เบาๆนะคะ น้ำจะกระเด็นมาเลอะโต๊ะเรา อ่ะ เราหยิบใส่ให้หมดเลย โอ้โห สีสวยจังเลย
สีไฟไฟ
สีสดใสเลย มีสีอะไรบ้างคะเด็กๆ
สีเหลืองสีเขียวสีขาวสีสีส้ม
อ่า ได้ อันนี้สีอะไรมิ
เอ
สีอะไรคะ
เซโน
ฮะ
สีเขียวสีเขียวเข้ม
เขียว สีเขียวเข้ม โอ้โห ใช่ด้วย
ในการ เริ่มมีผิวที่ขรุขระแล้วอะ
มันเป็นไงลูก ไหนหยิบมาดูดิ มันเป็นไงลูก
ขรุขระขรุขระ
โอ้ มันเริ่มเป็นผิวขรุขระไหนหนูวางตรงนี้สิ อุ้ย ใช่ด้วยอ่ะ มันเป็นเหมือน เหมือนแบบ เดี๋ยวแม่ดูสิ ตอนแรกมันเป็นแข็งๆเนาะ
แค่เบอร์เดียว ใส่ได้กี่ลูกอะ ตอนนี้เริ่มนิ่มๆแล้วแหละ
นี่ หยิบยาก หยิบยากไหนดูสิคะไอ้มี
ใส่ได้บูเดียวอ่ะ
ไหนมีหยิบมาดูหนึ่งเม็ดสิคะ
ตอนนี้ยังแข็งเหมือนเดิมเลยอะแม่
ไหนดูดิ แบมือสิ
แม่ตอนนี้ยังแข็งหมดเลยอ่ะ
ไหนแบมือสิลูก มันเป็นไง
แม่ ตอนนี้ยังแข็งเลยแม่
ไหนเดี๋ยวดูขรุขระสิลูก ไหนขรุขระแบบไหนนะ ขอมีดูหน่อยสิคะนั่นไง
กูค่ะ
ใช่ด้วย ดูขอมีดิ มันเป็นเหมือนแบบ
ขาวใสอ่ะ
เออ
ดูกับค่ะ
แต่มันมีผิวขรุขระขรุขระเนาะลูกเนาะ
ใช่แต่ก็แต่ก็จับมันก็ไม่รู้สึกอะไรแหละแม่เราจับดู
จากตอนแรก ใช่ จากตอนแรกที่เขาเป็นเม็ดแบบว่าใสๆ
จะ กลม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 มาแต่ตอนนี้
กลม
บุกบุก
มันผิวที่ขรุขระว่ะแต่ตอนแรกใส่ได้กี่ลูกอ่ะ
ๆใช่ แสดงว่าเขาเริ่มจะแบบว่าจะอ้วนขึ้นหรือเปล่า น้ำเข้าไปทำให้ตัวเขาบวมขึ้นหรือเปล่า
ใหญ่ใหญ่ใช่
ใช่ อันนี้สีอะไรคะเอมิ
สีเขียว
สีเขียวก็เริ่มอ้วนขึ้นใช่ไหมคะ
สีสีด้วย
โอ
รู้รู้รู้ว่าสีเขียวเป็นผู้นำเลยเลยกินเยอะ
้
รู้ว่าสีเขียวเป็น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 ผู้นำเลยตัวตัวใหญ่กว่าไม่รู้ไม่เท่ากันน่ะ
<laughs> หรอ แสดงว่าแต่ละอันเนี่ยจะบวมไม่เท่ากัน ตัวไหนกินจุก็จะตัวอ้วนใหญ่กว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าว่าว่าตัวไหนมีรูใหญ่กว่าไง
อ่า
จะอันใหญ่กว่า
เหรอครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ดูการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ แค่ห้านาที สีเขียวเป็นไงครับ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย ดูของเอมี่สิคะ โอ้โห จริงด้วยดิ ดูอันนี้ดิ อันนี้ใหญ่กว่าทุกอันเลยอะเอมี่ สีเขียวอะ เริ่มบวมขึ้นแล้วอะ ของเอโก้ล่ะ ของเอโก้ตัวไหนเป็นตัวอ้วนสุด ตัวไหนกินจุสุด
ตัว ตัวตัวตัวที่เริ่มเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ยแหละตัวนี้แหละ
โอ้ เจ้าสีเขียวตัวกินจุ
เจ้าสีเขียวเขาไม่ได้กินจุ
ของเอมี่เมื่อกี้ก็สีเขียวหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่เจ้าสีเขียวก็ไม่ได้กินจุเขานางคุ้ยคุ้ยคุ้ยก็เพราะเขารูใหญ่ไง
อ๋อ ตัวเขามีรูเยอะอย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่ เป็นสามเหลี่ยมเลย ไม่ดูไงก็บ้างสีแดงใหญ่ขึ้นอ่ะ
คะ หรอ ของเอมี่เป็นไงคะ ผิวมันเป็นไงลูก
เดี๋ยวมา เปียวบ้าอะไร นะคะ
เบียว
ทำไมทุกอันเท่ากันหมดเลยแม่
เบียวก็พูดบา
แม่ทำไมสีขาวใหญ่กว่า
เอ อ ผิวมันเป็นแบบไหนคะเอมี่บอกน้องสิ
แม่ครับ
เขาเรียกผิวอะไร
เบียวเบียวอะไร
แม่ดูแม่ครับทำไมสีขาว
เบียว
อืม
สีขาวใหญ่กว่ามากเลย
หรอ แล้วผิวมันเป็นยังไงลูก
ใช่ ขรุขระ
ผิวเป็นไงคะเอมี่
ตอนตอนแรกจะเรียบเรียบหน่อยแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มจะมีผิวที่ขรุขระแต่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแม่
เออ
แม่ครับสวยแม่ลองมาถ่ายดู
อืม มีสีอะไรมั่ง
มีสีมีสีเหลืองเลย
ภาษาอังกฤษว่าอะไรบ้าง
yellow
Yellow อะไรอีก อะไรครับ
สีอะไร
เอ้า Yellow แล้วอะไรอีก สีเขียวล่ะอะไร
Blue
Blue ใช่ไหม สีน้ำเงิน สีเขียวล่ะ
Green
Green ใช่ สีขาวล่ะ
Red
Red โอเค สีขาวก็คือ White ใช่ไหม ใช่ไหมคะเอมิ
ได้
ใช่
เย่
อันนี้
Orange
Orange ใช่อ๋ออ๋อ เหมือนเป็นแบบเม็ดบีสีรุ้งเลยปะเนี่ย
White
ว้าว
White White
White ใช่
แม่ดูแม่คะมันกลับอ้วนขึ้นเลยอะแม่ แม่สีฟ้าอ้วนขึ้นน่ะ
อุดิ
หรอ
ทีนี้เริ่มขะเยอะแล้วเนี่ยแน่เลยอ่ะ
โอ้จริงๆด้วย อะไรคะ
นะคะแต่แต่อุ่น
เด้งเลย อ๋อมันเด้ง
อาสีของเรามีน้ำเย็นเหลือเกินอ่ะ
หรอ
แต่แต่ขอยก็น้ำอุ่น
อ้าวทำไมเนี่ย
ดูเย็นเย็นเย็นอุ่นอุ่นอุ่น
เอมี่กำลังแบ่งปันพี่โก้เหรอคะ อ๋อ แบ่งปันเป็นแบบไหนคะ อ๋อแบ่งปัน
ไม่รู้มีผิวที่ขรุขระแล้วอะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่าสามชั่วโมงผ่านไปจะเป็นยังไงบ้างกับเม็ดบีดของเรา
สามชั่วโมงผ่านไป
ยัง
<laughs> มันผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
เป็นยังไงลูก
ไม่เก่าเหมือนกับลูกหม่อนเลยอะ
ฮะ
กับลูกหม่อน
เป็นเม็ดเหมือนกับลูกหม่อนเลยเหรอ ลูกหม่อนเหรอลูก เอ็กก็เคยกินลูกหม่อนเหรอ
แม่ ใช่เคยกินเปรี้ยวอะไรดี
อ่า
เพราะว่าคนนี้ชอบกินแบบเปรี้ยว
อ่าเหมือนจริงๆด้วยลูก แต่ว่าลูกหม่อนจะเป็นแบบลีลีใช่ไหม
ก็ก็อันนี้ออกลีลีแล้วไงแม่
อ่าโอเค
ไม่กับลีลีแม่ดูลีลีลีแล้วมันกับลูกหม่อนแล้วแม่มันจะเตะ
ว้าว
ต้องเอาออกมาดูแล้วแม่ลองวัดเทียบกันนะ แล้วทำไมไม่เท่ากันแล้ววะแม่
ก็แต่ละอันดูดน้ำไม่เท่ากันไงลูก
นะคะแต่แต่
ตอนนี้ใส่มือได้กี่อัน
ใส่ใส่ได้เยอะเลยแต่แต่ใส่ได้น้อยกว่าเดิมอ่ะ
อืม
ใส่ได้น้อยมากเลยอ่ะแม่
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสามชั่วโมงเนาะ
เอาเอาทำไมใส่ได้น้อยเหลือเกินอ่ะ
ว้าว
ใส่ใส่ได้น้อยกว่าเดิมอีกสามชั่วโมง
เป็นไงบ้างตอนนี้เม็ดบีดของเรา ไหนหนูมายืนตรงนี้ อ่ะหนูยืนตรงนี้แม่จะดู เป็นไงบ้างลูกไหน ดูสิ
ขึ้นอ่ะในมือเดียวใส่ได้แค่นี้เองอ่ะแม่
อ่ะมาใกล้หน่อย มาใกล้หน่อย
มือเดียวใส่ได้แค่นี้
มองไม่เห็น โอ้ เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ยจริงๆด้วย
แต่แต่แต่ทำไมในมือเดียวไข่ก็ใส่ได้น้อยมากเลยอ่ะ
โอ้
ทำไมในมือเดียวใส่ใส่ได้น้อย
ใช่ มันเริ่มแบบใสขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะ
ตั้งแต่ใส่ขอบขอบข้างๆอ่ะมือก็ใส่ใส่แล้วนะแม่
ใช่ ดูดิ ว้าว
นี่คือสีฟ้า ก็ก็ที่ แม่แม่เราไปดูสีสันของน้องมิกันเถอะไหม
เดี๋ยวขอน้อยมิสิ โอ้ของน้อยมิก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ว้าว
ก็แต่สีขาวใส่จนมองไม่เห็นเลยอะแม่
ใช่ เม็ดแตกนะครับ น่าจะขยายใหญ่ดู แตกมาเป็นวุ้นๆเลย
ต้องดีไหม เพื่อนๆห้ามเอาเข้าปากนะครับพวกพวกเดี๋ยวอันตราย
อ๋อพี่ก็จะบอกเพื่อนๆว่าของเล่นอันนี้เล่นได้แต่ว่าอาจจะเป็นอันตรายถ้าเพื่อนๆเอาเข้าปากใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเวลาเล่นก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองใช่ไหมครับ
เยอะมากเลย
อ่า
มามีอย่าบีบ
แยกดูนะคะว่ามีอันไหนแตกอันไหนไม่แตกอันไหนไม่แตกเอามาใส่อุ๊ยมันเด้งด้วยอ่ะ
ดู
โอ้มันเด้งด้วยอ่ะ เบาๆนะครับแม่ว่าเดี๋ยวมันจะแตกอีก อ้าวมันมีอันแตกนี่เอโก้อันนี้เราใส่อันที่ไม่แตกลูก อันแตกแยกไว้อันแตกเราจะเอาไปทิ้งเอาไปใส่ต้นไม้ได้ โอ้โหเหมือนลูกแก้วสีใสๆเลยอะค่ะเอมิ
อันนี้ได้ไหม
อันไหนครับอันนั้นแตกลูกอันนั้นแยกไว้ เอมิเบาๆค่ะ
เพื่อนๆครับเห็นอะไรไหมครับ
เม็ดบีดหายไปไหนหมด อุ้ย
เราเดี๋ยวมาดูเม็ดเวทมนต์เม็ดบีดกันนะครับ
นี่ไงบีบ
อุ้ย เรามองไม่เห็นอะไรในน้ำเลยอะ
แตกเลยอ่ะ
เรามองไม่เห็นอะไรในน้ำเลยอะ
ดูดูเดี๋ยวเราจะมาดูเม็ดเวทมนต์ของเม็ดบีดกัน
เด็กๆมีอะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่า อะไร อะไรอะ เวทมนต์เม็ดบีดไหน
แล้วเมื่อกี้ละแล้วเมื่อกี้ก็ตกลงไปรู้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ลื่นตกเก้าอี้เลย
เฮ้ยยายกี้ เฮ้ยยายกี้ค่ะเพื่อนๆดูฉากดูฉากแรกแล้วก็ฉากต่อไปนะครับดู
อุ้ย มีอะไรนะ นี่ไงเหมือนเวทมนต์เลย
ดู ดูไอโก้ดูไอโก้
ว้าว
ไม่ดูไอโก้
อุ้ยไอ้ก็จับ จับเหมือนเวทมนต์เลยดูดิ ใสมากเลยอะเด็กๆใสแบบมองไม่เห็นเลยอะ เนาะ
นี่ก็นี่ก็เอา
อ่ะแม่ใส่ในนี้ใส่นี่มิดูนี่ในนี้ก็มีค่ะ
แม่แม่น้องมีเอาหอยก็ไปใส่
นี่ ไม่เป็นไรลูกใส่แบ่งปันกัน แบ่งให้น้องมั่งอ่ะ
มีพี่ก็ไปแบบบ้าน
นี่ อ่ะแบ่งกันใช่
ดู
เล่นด้วยกัน
เบนบีดไม่มีแล้วครับ
อุ้ย ดูดิเหมือนจับอย่างที่ก็บอกเลยอะดูดิ ดูแม่ดิ
เป็นกายตัดผ้าไหมไข่ดูดูดูผมกำลังจับน้ำอยู่นะครับ ผมกำลังจับน้ำอยู่นะครับ
ใสมาก
ไอ้กูกำลังจับน้ำอยู่นะครับ
โอ้โห
กำลังจับน้ำอยู่นะครับ ทำไม่ท่าไหนแตกแล้วเนาะพี่
ใส่จนเห็นเอมี่อยู่ในนี้เลยอะ ดูดิเอโก้เอมี่อยู่ในนี้ด้วยอะกลับหัวอยู่ นี่ดูในกล้องสิลูก เห็นปะอุ้ย อุ้ยใสจนเห็นหน้าเอมี่เลย
พี่ตอนนี้ไปแล้ว
ความใสของเม็ดบีดเห็นเอมี่อยู่ในนี้เห็นเอโก้อยู่ในนี้เลยอะ เป็นบ้านกลับหัวเลยฮะ
ให้ดูหน่อย
เอโก้กำลังกลับหัวอยู่เลยอะ
ขอดูแม่
อุ้ย อุ้ยดูน้อยมีสิ
แม่แม่แม่กำลังถ่ายรูปกับหัวอยู่
โอ้ยจริงหรือเปล่า
จริง
หน่อยมีเราส่องดูสิคะ น้องมีจะมองเห็นแม่เห็นแม่ทำอะไรอยู่
แม่กำลังส่องกล้อง
โอ้ย
แม่น้องไม่บีบแตกอ่ะ
เยี่ยมเลย
แม่น้องมีแม่น้องมีบีบสีขาวไปสีคืนนะครับดูเล็กกว่าเดิมอีกเหรอ
อุ้ย เม็ดบีดที่เราแช่ไว้
ดู
อู้สี่คืนแล้วเนี่ย โอ้ใส่ใหญ่ได้เต็มที่แล้วล่ะลูกมันไม่มี
แม่ทำไมลูกเลย
เห็นนะเป็นใสทั้งอันเลยอะ
อุ้ยอันนี้แตก อันนี้แตกกันมาเจ๊
ดูดิ ใสทั้งอันดูเท่าหน้าน้อยมีเลย
เจ๊เจ๊ แม่ก็ทำหล่นแตกอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราก็โยนไปตรงหญ้าสนามหญ้าได้
แม่แม่แม่ก็ขอเลี้ยงไว้อีกได้ไหมแตกตรงหน้า
น่าจะใหญ่เต็มที่แล้วล่ะลูกผ่านมาสี่คืนละ
ไม่ใช่ใหญ่ได้อีก
ขอได้ไหม
ได้เนี่ยผ่านมาสี่คืนละ
ใหญ่ได้อีกแม่
แม่ว่าเต็มที่แล้วดูดิ
นอนอ่ะ
ให้ดู
ว้ายลูกอันที่แตกโยนได้ลูก ดูดิโอ้จากวันแรก โอ้ใส่จนเห็นเอโก้เลยสีขาวอะ อุ้ย ใส่เห็นเอมีเลยอะ
แม่คะอันนี้ยังใหญ่ไม่เต็มที่
เต็มที่แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ตอนนี้รูน้อยไงแม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งรูน้อยไงแม่
ของเราจะได้แค่นี้ หรอ
แม่คะและและลูกนี้เป็นผู้นำเลย
ใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ใช่
แต่เขาใหญ่ได้เต็มที่แล้วแต่สีสวยมากเลยสีเหมือนสีพาสเทลเลยลูก
ไอ้เขาจะสีสีสีขาวก็จมหายเหมือนเดิม
ใช่ โอ้สี่คืนใหญ่เต็มที่แล้วล่ะป๊าป๊า ใหญ่ได้แค่นี้แหละ
นี่ใหญ่สุดนะ เหมือนไข่
<laughs> เท่าไข่ไก่ใสด้วย ดูป๊าป๊าไปส่องได้เลยอ่ะ อุ้ยมีคนมาแอบดู เด็กๆ
อย่าลืมกดไล
กดแดงกดอะไรด้วยกด
ค์แชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
เด้ อกดอะไร
จะไปช่อง
กดอะไรดีๆด้วยค่ะบ๊ายบาย
จะจะจะไปช่องเบียโก้ฮาวินะ นี่แตกแล้ว
แล้วไม่เห็นมี Migohouse Family เลยที่โก้บอกแม่
มิโก้ House Family ก็ใส่ต้นไม้เลยแล้วกัน